งึงงงักงักมันเป็นงึงงึงักงัก งึงงึงักงักมันเป็นงึงงึงักงักมันเป็นกะอึกกะอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นอยากเดจักกักมันเป็นบอกคึกบอกคักตึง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  ตึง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 
ครับ สวัสดีครับ ผมเนี่ย U1 นะครับ ถ้ายังไงผมขอฝากแบบประกัน AIA Universal Life ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ
โหลิ้นจะเลียหน้า
ขอบคุณครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่โหวตหน่อยนะครับ ไม่เรียกคะแนนหน่อยครับ
อ๋อ รักผมชอบผมนะครับ ถ้าร้องเพลงเพราะจริง โหวตที่ผมครับ ขอบคุณครับ อ๋อ เดี๋ยวครับปก UL ผมเบิกมาเผื่อเลยครับ ไม่มีจำกัดครับ สวัสดีครับ
โอ้ แมนมาก
ต้องถอนจังเซมันต้องถอนจังเซมันต้องถอน ถอนแล้วจังสิสวง มันเป็นสะเม มันเป็นอุอุอะอะ มันเป็นสะเมมันเป็นอุอุอะอะขั้นถอนคือสีสวงวะมันเป็นวือวือวะวะจังสันเอาจังเซซะตึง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 น้อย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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนได้เนี่ยมันเป็นฝั่งได้